เมื่อวันที่4พฤษภาคม2568ณหาดชนลาทัศน์ณศูนย์ฝึกซ้อมเรือใบสาขาสงขลาจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีปิดและมอบเหรียญรางวัลการแข่งขันสงขลาลีกัต้าครั้งที่3การแข่งขันเรือใบระดับประเทศที่จัดขึ้นระหว่างวันที่2-4พฤษภาคม2568โดยมีนายกสมาคมเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถมัมภ ท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองท่านนายอำเภอเมืองสงขลาคณะกรรมการการจัดงานแขกผู้มีเกียรติและนักกีฬาเข้าร่วมอย่างคับขั่งการแข่งขันครั้งนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมกว่า43คนจากหลายสโมสรทั่วประเทศสะท้อนความนิยมและการเติบโตของกีฬาเรือใบในไทยซึ่งถือเป็นกีฬาที่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศตมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงโปรดและทรงพระปรีชาสามารถอีกทั้งพระราชบำรรัตว่าถ้าเราแล่นเรือเป็นดูทิศทางลมเป็นนำมาใช้ในชีวิตไม่มีขาดทุนเพราะรู้เทคนิคการใช้ชีวิตยังคงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญแก่นักกีฬาไทยมาจนถึงทุกวันนี้ นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปัรรมได้กล่าวแสดงความชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่ทุ่มเทฝึกซ้อมแสดงน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยพร้อมขอบคุณทุกฝ่ายทั้งหน่วยงานท้องถิ่มทัพเรือภาคที่สองการกีฬาแห่งประเทศไทยและภาคส่วนต่างๆที่ร่วมสนับสนุน ให้งานสำเร็จรุ่วรงไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยท้ายที่สุดท่านประธานได้อํานวยพรให้นักกีฬาทุกคนประสบความสำเร็จในอนาคตและประกาศปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการท่ามกลางบรรยากาศแห่งความประทับใจมิตรภาพและพลังบวกในการกีฬาเรือใบไทย